สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาพบกับสูตรหลักสิบล่าง และสูตรหลักหน่วยล่าง ก่อนที่จะไปพบสูตรกันนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะมาดูสูตรหลักสิบกันเลยค่ะ เราจะใช้หลักหมื่น บวกหลักพัน บวกหน่วยล่าง เท่ากับ x บวกหนึ่งคงที่ บวกหนึ่งคงที่ และบวกหนึ่งคงที่ จะได้หลักสิบล่างสี่หลักนะคะ มาดูหลักหน่วยล่างต่อเลยค่ะ เราจะใช้หน่วยบน บวกสิบครั้งที่สอง บวกร้อยครั้งที่สี่ เท่ากับ x บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง อันนี้หลักหลักหน่วยล่างนี้เราจะได้ทั้งหมดสามหลักนะคะ หลักสิบได้สี่หลัก หลักหน่วยได้สามหลัก สี่สามก็เป็นสิบสองชุดนะคะ มาดูกันค่ะ หลักสิบล่างนะคะ เราใช้หลักหมื่นเลขศูนย์ บวกหลักพันเลขสาม บวกหลักหน่วยล่างเลขเก้า บวกกันได้สิบสองนะคะ สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า หลักหน่วยล่างนะคะ เราก็จะใช้หลักหน่วยบนบวกสิบครั้งที่สอง หน่วยบนเลขแปด สิบครั้งที่สองเลขสอง แล้วก็ร้อยครั้งที่สี่เลขสาม บวกกันได้สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดก็เอาหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม เราก็จะจับคู่กันนะคะ ได้เลขสองหนึ่ง สองสอง สองสาม สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หวยออกนะคะ ออกหนึ่งห้าค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เข้าเป็นตัวกลับค่ะ ไปดูงวดที่สองเลยค่ะ หลักสิบล่างนะคะ เราก็ใช้หลักหมื่น เลขแปด บวกหลักพันเลขสี่ บวกหลักหน่วยล่างเลขห้า มาลองบวกเลยค่ะ แปดบวกสี่ก็ได้สิบสอง สองบวกห้าก็ได้สิบเจ็ดก็ใส่เจ็ด เจ็ดแล้วก็เดินเลยค่ะ แปด เก้า ศูนย์ มาดูหลักหน่วยล่างเลยนะคะ เราก็ใช้หน่วยบนเลขห้าบวกสิบครั้งที่สองเลขหกแล้วร้อยครั้งที่สี่เลขห้าบวกกันได้สิบหกนะคะ ก็ใส่เลขหกค่ะ เดินเจ็ด แปดนะคะ เดินสามหลัก ลองจับเลยเลยค่ะ จับหลักเจ็ดก่อนนะคะ ก็ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หวยงวดนี้ก็ออกเก้าเจ็ดนะคะ เก้าเจ็ด อยู่ตรงนี้นะคะ งวดนี้เข้า ตรงนะคะ เขียนไว้ กับหนึ่งงวดและตรงหนึ่งงวด มาดูงวดที่สามเลยค่ะ หลักสิบ ล่างนะคะ หลักสิบล่างเราก็ใช้หมื่นเลขหนึ่งบวกหลักพันเลขสองบวกหน่วยล่างเลขเจ็ด ก็ได้สิบนะคะ ใส่ศูนย์เดินหนึ่งสองสาม มาดูหลักหน่วยล่างเลยค่ะ เราก็ใช้หน่วยบนเลขเจ็ด สิบครั้งที่สองเลขสี่ร้อยครั้งที่สี่เลขหก บวกกันสามตัวนี้ได้สิบเจ็ดนะคะ ใส่เลขเจ็ด แปด เก้า จับคู่เลยค่ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า หวยงวดต่อไปก็ออก ออกสามเก้า สามเก้านะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ วงกลมสีแดงๆไว้ ก็ออกตรงนะคะ งวดที่สองก็ออกตรง อ่ะ มาดู หนึ่งกลับสองตรงสามตรงอ่ะมาดูงวดที่สี่ งวดที่สี่ หลัก หลักหมื่นเลขสอง หลักพันเลขสี่ หลักหน่วยล่างเลขเก้า รวมกันเลยค่ะ เป็นสิบห้า ใส่ห้า เดิน หก เจ็ด แปด หลักหน่วยล่างนะคะ ก็ใช้หน่วยบนเลขสาม บวกสิบครั้งที่สองเลขหนึ่ง และบวกร้อยครั้งที่สี่เลขแปด แปด บวกกับสี่ก็เป็นสิบสองนะคะ ใส่เลขสอง เป็นสี่ สี่เป็นสิบสอง สองแล้วก็เดินสาม สี่ เดินแค่สามหลักค่ะ แล้วก็พอ จับคู่ค่ะ ได้ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ด สอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ หวยงวดต่อไปก็ออกเลข เจ็ดสาม เจ็ดสามอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เจ็ดสาม ก็ออก ตรงนะคะ มาดูงวดที่ห้าเลยค่ะ หลักสิบล่างนะคะ แล้วก็จะใช้หลักหมื่น เลขสามบวกหลักพันเลขห้า และบวกบวกหลักหน่วยล่างเลขสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดแล้วก็เป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งก็สอง สาม สี่ ต่อไปมาดู หลักหน่วยล่างเลยค่ะ เราก็ใช้หลักหน่วยบนเลขแปด สิบครั้งที่สองเลขสาม ร้อยครั้งที่สี่เลขแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก เอาหกบวกสามก็ได้เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ค่ะ ได้หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ได้มาแล้วสิบสองคู่ หวยก็ออกงวดต่อไปหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ก็ ชุดแรกเลยค่ะ กลมไว้ เป็นออกตรงนะคะ ตรงบ้างกลับบ้าง กลับหนึ่งตรงมาสี่แล้วเป็นห้างวด ดูงวดที่หกเลยค่ะ งวดที่หก สิบบนนะคะเราก็ใช้หลักหมื่นเลขเก้าบวกหลักพันเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยล่างเลขเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดแล้วก็เก้าเดินต่อศูนย์แล้วก็หนึ่ง แล้วก็คราวนี้เราก็มาดูหลักหน่วยล่างกันนะคะ หลักหน่วยล่างเราก็ใช้ หน่วยบนบวกสิบครั้งที่สองแล้วก็บวกร้อยครั้งที่สี่ หน่วยบนก็เลขสองสิบครั้งที่สองก็เลขศูนย์ร้อยครั้งที่สี่ก็เลขสองบวกกันได้สี่ สี่ห้าหก เกินไปสามหลักแล้วก็จับคู่ ได้แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหก หวยออกเลข ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าอยู่ตรงนี้นะจ๊ะศูนย์ห้า ศูนย์ห้าก็เป็นออกตรง โอเค กลับหนึ่งงวด ที่เหลือเป็นตรงหมด อ่ะมาดูงวดที่เจ็ดเลยค่ะ งวดที่เจ็ด เดี๋ยวเลื่อนกระดาษนิดนึงนะคะ เขียนไม่ถนัด งวดที่เจ็ด หลักสิบล่างแล้วก็ใช้หลักหมื่นเลขเจ็ด บวกหลักพันเลขสอง บวกหลักหน่วยล่างเลขห้า เจ็ดบวกสองบวกห้าก็ได้สิบสี่ ใส่สี่ เดินห้า หก เจ็ด อันนี้เดินไปอย่างละหนึ่งตัวหนึ่งหลักหนึ่งแต้ม มาดูหลักหน่วยล่างแล้วก็ใช้หน่วยบนเลขศูนย์บวกสิบครั้งที่สองเลขแปดบวกร้อยครั้งที่สี่เลขห้า แปดบวกห้าก็เป็นสิบสาม สามก็เดินสี่เดินห้าเดินอย่างละ อย่างละหลักเหมือนกันอย่างละแต้ม จับคู่ จับคู่ได้สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หวยก็ออกเลข ห้าหก ห้าหกอยู่ตรงนี้นะคะนี่ อยู่ตรงหกห้านี้ออกเป็นตัวกลับ ต่อไปมาดูงวดที่แปดค่ะ สิบร่างใช้ หมื่นเลขศูนย์หลักเลขหลักหมื่นเลขศูนย์หลักพันเลขศูนย์หลักหน่วยล่างเลขหก เขียนเลยค่ะบวกกันได้หก เจ็ด แปดเก้า ส่วนหน่วยล่างได้ เจ็ด เอ้ยหลักหน่วยล่างเอาหน่วยบนนะคะเลขเจ็ดบวกสิบครั้งที่สองเลขหนึ่ง และบวกร้อยครั้งที่สี่เลขสอง เจ็ดบวกสองนี่เก้าก็เป็นสิบแต้มได้ศูนย์ หนึ่งสอง เราจะเดินแค่สามหลักค่ะ ก็เอา จับหลักค่ะหกศูนย์ หกหนึ่งหกสอง เจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง หวยออก ออกหนึ่งแปดนะคะ ออกหนึ่งแปดก็ ออก คู่นี้ค่ะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ออกเป็นตัวกลับ มาดูงวดที่เก้าเลยค่ะ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะเดี๋ยวงวดที่เก้าแล้ว หลักสิบล่างแล้วก็ใช้หลักหมื่นเลขศูนย์หลักพันเลขหนึ่ง หลักหน่วยล่างเลขแปด บวกกันสามตัวนี้ได้เก้า เก้าบวก ไปอย่างนั้นหนึ่งก็เก้าศูนย์หนึ่งและสอง หลักหน่วยล่างแล้วก็ใช้หน่วยบนเลขสองบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขหนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สี่ก็เลขหนึ่งรวมกันเป็นเลขเป็นสี่ สี่เดินไปห้า หก ค่ะเดินสามหลักพอนะคะแล้วก็จับคู่ ก็เอาเป็นเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้าสองหก หวยก็ออก เมื่อที่แล้วนะคะ ออกหนึ่งสี่ หนึ่งสี่อยู่จุดนี้นะคะ วงกลมไว้ ก็เข้าเป็นตัวตรง ทีนี้มาดูงวดที่จะถึงเลยค่ะ งวดที่จะถึงนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสิบล่าง เราก็จะใช้หลักหมื่นเลขแปด บวกหลักพันเลขสี่ บวกหลักหน่วยล่างเลขสี่ บวกกันได้ ได้สิบหกก็ใส่หก หกก็เดินเจ็ด แปด เก้า ส่วนหลักหน่วยล่างนะคะ เราใช้หน่วยบนเลขเก้า บวก สิบ ครั้งที่สองเลขหนึ่ง ร้อยครั้งที่สี่เลขเก้า บวกกันก็ได้สิบเก้า เดินเก้า ศูนย์ หนึ่ง เดินสามหลัก จับคู่ค่ะ หก เก้า หก หก ศูนย์ แอดตื่นเต้นนะคะเนี่ย สงสัยมันจะเข้าสูตรนี้แน่ๆเลย หก เก้า แล้วก็ หก ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง ออก ออกไอ้ยังหวะ ออก ออกเลขอะไรก็รอผล วันที่หนึ่ง มิยอ หกสี่ อ่ะ เขียนไว้ก่อน รอผลนะคะ เลขที่เราทำมาได้ทั้งหมดนี่ก็มีสวยอยู่นะคะ เพื่อนๆชอบเลขไหนคะ ก็มีติดดับมั่ง ติดดับสายแข็งก็มี แต่เอ็กก็กลัวมันจะหลุด ให้เพื่อนๆเลือกเอาเองดีกว่าว่า หก หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง สิบสองชุดนี้เพื่อนๆชอบเลขไหน ที่เด่นๆ ถ้าชอบเลขไหนก็กลับตัวไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้ว่ากลับ กลับตัวด้วย กลับตัว กลับตัวด้วยค่ะ นี่นะคะ อ่ะ กลับตัวด้วยค่ะ ชอบเลขไหนเอ่ย ชอบ ตรงกับใจแอดไหมเอ่ย แอดชอบก็ ประมาณสามเลขในสิบสองเลขเนี่ยค่ะ ไม่กล้าฟันธงค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกเอานะคะ ตามความชอบใจ ลองเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆที่แอดลงไปตัวไหนมันชนกันมากๆก็เลือกตัวนั้นก็ได้ค่ะ แอดลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ โชคดีกันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีนะคะ